สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณนะคะสำหรับการกด Subscribe นะคะ พูดคุยในคลิปนะคะการดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆสปป.ลาวด้วยนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อนะคะเช็คดวงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หมอลงให้ครบไปแล้วนะคะ อันนี้ของคนวันเสาร์นะ สามารถดูพลังงานของคนที่เรารักเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยก็สามารถชมได้นะคะ แล้วก็ข่าวดีอะไรที่จะเข้ามานะคะ ของเดือนตุลาคมหมอทำไปแล้วนะคะ เป็นแบบว่าราศีหมอก็ทำไปแล้วนะความรักความสัมพันธ์ไปตามดูได้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อย่าเอาคำตัดสินไพ่ในอนาคตนะคะ ไปตัดสินใจความรักในอนาคตของตัวคุณนะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะ เช็คพลังงาน energy นะคะ อ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะที่รักนะ เอาละค่ะท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ โอนเงินนะคะ599 บาท ได้คุยผ่านไลน์นะคะ ไม่เปิดกล้อง 30 นาทีนะคะ โอนเงินเสร็จแล้วก็แจ้งเวลาที่คุณจะดูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบพิมพ์นะคะ ไม่ต้องจองคิวนะ5คำถามนะคะ พิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะ590 299 บาท 5คำถามนะ โอเคนะคะสนใจดูเลขมงคลนะ นะคะความรักนะคะ การงานการเงินความรักเจอคนสายเปย์นะคะ ติดต่อซื้อขายทางโซเชียลทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับเรื่อง เทรดหุ้นอะไรแบบนี้ได้นะคะ เล่นหุ้นอะไรอย่างนี้ได้นะ เล่นหวยลอตเตอรี่อะไรได้หมดเลย โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สนใจทักมาขอคุณพร้อมโอนอ่ะชาววันเสาร์จ้าเป็นอย่างไรบ้างมา ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็เราจะมาทำกันครึ่งเดือนหลังด้วยเช็คพลังงาน energy นะคะ มา ใบแรกนะคะอยากจะตัดใครคะ Queen of Swords เลย อยากจะตัดใจ มาค่ะนะคะ โอเคนะคะQueen of Swords นะคะNine of Wands นะ The Strength นะคะNine of Cups โอเคนะคะ Ace of Cups นะ โอ้ เงินก้อนใหญ่มาแล้ว ชาววันศุกร์จ้า นะ The Hierophant โอเค อ่ะ ไปขอไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ไป เอาละค่ะ ความรักไม่ยุ่งเราก็จะมุ่งการทำงานแล้วก็หาเงินไป เก่งๆ โสดสวยแล้วก็รวยมากไปเฝ้าแอบรอคอยคนเก่าด้วยเอาไปอ่ะจ้า นะ มีพลังงานเหมือนว่าเราอยากจะตัดใจเขานะคะความสัมพันธ์เราจะตัดใจเราอยากจะตัดใจเราเดินออกไป เราอยากจะตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเราจะอยู่คนเดียว เราจะไม่เอาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่แบบนี้ความสัมพันธ์ที่แบบไหนอะ ไม่ค่อยแบบเหมือนไม่ได้รับความ ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีทั้งเรื่องการงานการเงินอาจจะเรื่อง สิ่งที่ถูกต้องอะสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามนะคะเราก็เหมือนยังยึดติดในความรักในความพันธนาการไว้อะไม่มีก้าวไม่เท้ามาอะ บางครั้งอะเป็นความสัมพันธ์ที่บางที เราอะอาจจะได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วแหละอะแต่ทีนี้ มีคนมายืดความรักความสัมพันธ์ให้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ใช่ไหมแต่คนวันศุกร์เป็นไงคะไม่เอาอ่ะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ถูกใจป่ะ นะคะเราไม่ได้ถูกใจบางทีเขาอาจจะแก่เกินไปอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเราอาจจะชอบคนที่เด็กกว่าเราแบบนี้ก็ได้นะ เนาะ แต่ทีนี้บางคนก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาเป็นพลังงานชาวราศีพฤษภอย่างเงี้ยพลังงานชาวธาตุน้ำชาวพลังงานชาวธาตุลมก็ได้นะ เอาละธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมอะไรก็รู้อยู่แล้วล่ะก็คือไม่ต้องพูดมากอะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหมอจะบอกให้มีพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะธาตุดินก็พฤษภกันมังกรมีพลังงานชาวพฤษภโดดเด่นนะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะคนที่ไปเรียนด้วยกันแม้นะอยากตัดใจนะคะอยู่ด้วยความเข้มแข็งบางทีก็ มีอีโก้ใส่กันในความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนหยุดนิ่งไปนะ โอเคคิดอะไรก็ไม่บอกนะหรือว่าเขาคิดว่าชาววัน ขอโทษค่ะไม่ใช่ชาววันศุกร์นะชาววันเสาร์นะ ชาววันเสาร์ดีเกินไปไหมโอเควันเสาร์นะโอเคอันนี้เป็น energy ชาววันเสาร์นะ บางทีอัดคลิปรัวๆมันก็จะพูดผิดพูดถูกนะที่รักวันเสาร์นะที่รักโอเควันเสาร์มาใจเป็นยังไงใจคุณเป็นยังไงคะ ว้าวมาสิ Queen of Swords กับ King of Swords ก็มามีอีโก้กันไปเต็มๆฉันจะตัดใจดาบมากันเต็มเลยค่ะนะ โอเคนะคะ Page of Swords โอเค Eight of Pentacles มาต่อ The Hermit ค่ะนะ พลังงานชาวธาตุลมพลังงานชาวราศีกันคุณบอกความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ไหวแล้วล่ะฉันจะคอยช่วยเหลือคุณอย่างเดียวเรื่องเงินเรื่องทองไหมเป็นที่ปรึกษาเยียวยาจิตใจให้คุณและฉันละได้อะไรขึ้นมาเนี่ยคุณมีการตัดพ้อ อะไรเนี่ยฉันก็เริ่มมีแบบฉันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยฉันเข้มแข็งฉันก็ไม่ไหวแล้ว รู้สึกเหมือนคุณต้องจ่ายในความรักความรู้สึกนะชาววันเสาร์บอกความรักความสัมพันธ์นี้ฉันต้องจ่ายตลอดเลยเหรอแล้วคุณก็แบบ on on off off บางทีก็นิ่งเงียบใส่ฉันเหรอเพราะฉันไม่มีเงินให้ก็ไม่มางั้นเหรอเป็นงั้นปะ เนี่ยดูสิ ทำไมหรอเจอคนที่แบบ หวังผลประโยชน์ใส่คุณใช่ไหมชาววันเสาร์หรือยังไงนะคะแบบต้องเยียวยาจิตใจแล้วเนี่ยอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวรักสันโดษรู้สึกเหมือนแบบไม่เอาแล้วความรักความสัมพันธ์ที่มันต้องจ่ายไปอยากอยู่คนเดียวดีกว่าไหมนะคะถ้าพัฒนาความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ เหมือนแบบ ทำอะไรไปก็เหมือนแบบไม่ได้รับสิ่งตอบแทนเลยอะชีวิตความรักชีวิตและจิตวิญญาณแบบห่อเหี่ยวเหลือเกินเป็นอย่างนั้นไหม อยากจะตัดใจแล้วนะคะเนาะโอเคความสัมพันธ์แบบนี้ฉันไม่ต้องการคุณบอกแบบนี้อ่ะเขาคนนั้นเป็นยังไงใจความรู้สึกเขาที่มีต่อชาววันเสาร์เป็นไงคะมาดูกันค่ะ ใจเขาไงใจเขาเป็นอย่างไรบ้างล่ะกับเรารู้สึกไงคะมาค่ะ โอเคนะคะ Queen ไม่ใช่ Queen King of Wands นะคะ โอ้โห เอาเราเป็นตัวเลือกซะแล้วนะคะ7ถ้วย เนี่ยคุณดูดิใจเขาคิดว่าไงเนี่ยอุ๊ย ดูสิ กล้องไม่โฟกัสอะโฟกัสไหมเห็นไหม เนี่ย มีอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างในจินตนาการในความฝันเขาสิ่งที่เขาต้องการเห็นไหมมีสมบัติไหม ชะเง้อคอมองอยู่มีอะไรไหมในนี้มีหีบสมบัติไหมมีเงินมีทองให้ฉันไหมดูสิใจเขาแบบนั้นเหรอโอ้ my god อ่ะ8ถ้วย สมมติว่าได้บางสิ่งบางอย่างหรือไม่พึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เราให้ไปก็ ไม่เอาอ่ะเดินจากไปดีกว่าใจเขาทำไมเป็นคนแบบนี้คะดูสิรู้สึกเย็นชาในความสัมพันธ์น่ะหยุดนิ่งมีพลังงานชาวราศีกรกฎชาริออตเป็นทหาร เป็นคนที่เป็นทหารก็ได้ มีพลังงานที่อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณไหม คุณอาจจะเขาอาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรแบบนี้คนในเครื่องแบบนะ คะมีพลังงานความเย็นชาเป็นคนที่ไม่ชอบให้อะไรมากมายอ่ะชอบเหมือนจะแบบจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาอะไรเงี้ยทำตามอารมณ์ตัวเองนะเป็นคนที่เหมือนชอบเย็นชาในความสัมพันธ์คุณต้องเข้มแข็งอ่ะเหมือนคนต้องคอยรู้เนี่ยเหมือนต้องคุณต้องคอยเลี้ยงดูปูเสือเหรอชาวเสาร์เจอแบบนี้ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขามีความรักให้คุณนะดูสิ เขาอ้างว่าเขายังมีความรักให้คุณอยู่นะ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกดูสิ10ไม้เท้าเป็นความรักที่แบบไหนก็ได้ที่หนักเหนื่อยหรือไงก็ได้หรือแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแอบดูต้นไม้ต้นอื่นด้วยเอ๊ะต้นไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย7ถ้วยเห็นไหม อาจจะคบใครหลายคนไหมนะ คนไหนรวยกว่ากันอ่ะคนนั้นโอ้ my god หมอแจนทำไมโหดร้ายทำไมตีไพ่แบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะไพ่มันออกมาแบบนี้หมอก็ทายแบบนี้นะ ดูสิ คนวันเสาร์จ๋า ใจเขากับใจเราอะสลับกันได้นะ หรือคนวันเสาร์เป็นผู้กระทำเขาไหมแต่หมอคิดว่าคงไม่ใช่หรอกนะ เอาละค่ะนะชาววันเสาร์นะมา เรามาดูไพ่แนวโน้มในอนาคตอะครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะเป็นจังไดนะเป็นจังไดเนาะมาค่ะ เอาหล่นให้หมดเอาหล่นให้หมดอ่ะมา มีกี่ใบแล้วหล่นมาเนี่ย มาแนวโน้มในอนาคตเอาไปค่ะจมกองเลือดค่ะ10ดาบโอ้โห โดนแทงข้างหลังสะพรุนเลยอ่ะหักหลังหลอกลวงรักสำเศร้าเราสำคนใครคะทำชาววันเสาร์ได้ขนาดนี้คะเครียดคิดวิตกกังวลไหมชาววันเสาร์เป็นยังไงคะที่รักสบายดีไหม ก็คงสบายดีหรอกนะหมอแจน10ดาบซะขนาดนั้นนะหมอก็ถามมาได้เนี่ย นะบอกว่าฉันอะ Hermit มาแล้วอะ คือนอนอยู่ตรงนี้แหละวางดาบเลยยอมแพ้ค่ะนอนก่อนค่ะขอพักนะคะพักร่างแป๊บหนึ่งเนาะความรักความสัมพันธ์ที่มันโอ้โหไม่ไหวแล้วเจ็บปางตายเลยอะนอนไปค่ะ ระวังป่วยนะที่รัก อาจจะป่วยอาจจะไม่ป่วยกายหรอกอาจจะป่วยใจอยู่ตอนนี้นะเช้าวันเสาร์อะ ถ้าใครมีพลังงานแบบนี้ก็มาดูดวงส่วนตัวใครเครียดเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังนะเวลาดูดวงกับหมอไม่ต้องเครียดหมอพูดเรื่องเครียดให้เป็นเรื่องตลกได้เสมอนะใครที่เคยดูดวงกับหมอจะรู้ดี โอเคมาจากเช้าวันเสาร์ต่อนะโน้มในอนาคตขออีก4ใบ ขอ energy 4ใบวันเสาร์วันเสาร์4ใบนะวันเสาร์เร็วค่ะ เช้าวันเสาร์ วันนี้หมอแบบ ลงคลิปรัวๆเลยเดี๋ยวไม่ทันใจนะเดี๋ยวไม่ทันใจที่รักทุกคนนะ อ่ะมา โอเคนะ Five of Cup เนี่ยเป็นพลังงานเหมือนแบบเสียใจแต่ยังก็ ยังถือถ้วยไว้ ยังอยากเอาความรักเนี่ยเจ็บแค่ไหนฉันก็ทนได้อ้าวไปอีกเอาไปอีกเอาให้หนักไป มาค่ะ มาค่ะฉันก็ยังอยากรักเธอนะอ่ะ4ถ้วยวางไว้ไม่เป็นไรยังมีอีก1ถ้วยอยู่อ้าวต่อมา energy 7ดาบ ค่ะคนทำอะไรลับหลังเราแน่นอนค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยดูสิเนี่ยคุยกับคนนั้นคนนี้เนี่ยแอบดูอะไรแอบส่องเนี่ย7ดาบเนี่ยดูสิ แอบทำอะไรลับหลังเรานะคบใครหลายคนไหมคนของคุณนะหรือตัวคุณเองหรือเปล่า เอาละเซนะ7ดาบนะหรือว่านะยังเจ็บปวดนอนซึมเศร้าอยู่เป็นเกือบจะเป็นไบโพล่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่โดนหักหลังที่มีคนทำอะไรลับหลังฉันนะมันยังก็ยังเก็บความรักนิดๆของเขาไว้อะ เสพติดความเจ็บปวด มาชาววันเสาร์มา ทั้งรักทั้งแค้นเอาละวะงานนี้มาเอาทั้งรักทั้งแค้นเลยนะงานนี้มาอะ ทำไมถึงทำกับชาววันเสาร์ได้คะ มาขออีก2ใบ Three of Cup อ่ะก็มันมีความสุขอ่ะ <laughs> มีความสุขเอา3คนไปอ่ะเอาจะไป3คนนะสนุกดี บางคนก็บอกว่า ชาววันเสาร์บางคนแบบในอนาคตบอกว่า มีการยื้อแย่งมีการยื้อยุด มีการแย่งชิงมีการช่วงชิงนะเป็นความสัมพันธ์ที่ฉันยังไม่ยอมปล่อยอ่ะเอาสิเธอมีใครหลายคนใช่ไหมฉันก็ดีฉันก็มีดีฉันก็ต้องได้มาเหมือนกันแหละ เอาละสิเราก็ยังไม่ยอมปล่อยมือนะ เป็นความพยายามหรือบางคนก็เศร้าเสียใจผิดหวังอกหักอะไรก็บล็อกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะแต่ก็ยังถืออยู่เห็นไหมถือไม้เท้าอยู่แบบ ฉันก็สู้อ่ะถึงแม้แบบฉันต้องการเขาคนนี้หรือถ้าเขาปีตัวเลือกหลายคนฉันก็พร้อมจะสู้อ่ะสู้ในฐานะความสัมพันธ์อ่ะฉันไม่ยอมปล่อยอ่ะจะสู้สักตั้งหนึ่งอ่ะชาววันเสาร์บอกแบบนี้ไงใช่ไหมคนสาวขามา Angel Dream ขอพลังงาน Energy 6 ใบนะอยากจะบอกอะไรคนวันเสาร์อ่ะคำแนะนำอ่ะ คำแนะนำคำแบบดีๆดีๆเอาแบบดีๆเอาแบบว่า เอาแบบขอพลังงาน Energy ที่ดีๆ โอเคเอาไป Energy แรกนะ คุณอะมีคำถาม เฮ้ยทำไมมันต้องเกิดอะไรแบบนี้กับฉันวะอ่ะคุณมีคำถามตลอดอันนี้ทำไมมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้คุณหาจิ๊กซอว์มาตอบ ทำไมหรอฉันไม่ดีหรอทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอคนแบบนี้และอันนี้มันคืออะไรอะไรมันคือคำตอบมีคำถามอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยหาจิ๊กซอว์หาจิ๊กซอว์ ถามถามถามอยากถามอยากถามใครคะถามกับตัวเองนี่แหละคุยกับตัวเองไป พอดีถ้าถามคนอื่นก็คงไม่ได้คำตอบอะนะเป็นคำตอบที่คงจะแบบโกหกอะแหละความหลอกลวงอะไรเงี้ยก็มีอยากจะหาจิ๊กซอว์มาตอบคำถามตัวเองมาตอบทุกสิ่งทุกอย่างอะเรื่องงานเอ่ยเรื่องคนเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ ในหัวเนี่ยเราก็มีคำถามอยู่นั่นแหละเนาะ อยากหาคำตอบใช่ไหมล่ะบอกมาเลยMotor Healing มานะ Motor Healing นะพลังงานเยียวยาจิตใจเนาะ อาจจะ กลับมารักตัวเองไหมนะคะความรักนะคะความรู้สึก บางครั้งนะคะคนที่ใกล้ตัวเราก็ร้ายที่สุดนะคะ เนาะมันเป็นจิ๊กซอว์เป็นคำถามของเราในใจของเราอะเนาะบางทีเราก็ไม่สามารถไว้ใจคนอื่นได้เลยนอกจากตัวเราเองอะต่อมาก็บอกเข้มแข็งเถอะ มีพลังงานที่ obsidian เนาะ เวลาที่เราจะผ่าน obsidian เนาะมันจะเป็นแร่ชนิดหนึ่งเนาะที่มันเป็นสีดำใช่ไหม ว่าจะตกผลึกมานะคะใช้เวลายาวนานนะคะ ก็เหมือนความรู้สึกของตัวเราเนี่ยที่เราเจ็บมานานหรือเจ็บแล้วเจ็บอีกหรือจะยอมเจ็บอีกครั้งหรือจะยอมเจ็บอยู่ตลอดหรือจะเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะเราก็บอกว่าให้เราเข้มแข็งเนาะชาววันเสาร์ก็เป็นพลังงานของ obsidian หรือว่านิลหรืออะไรที่มันเป็นสีดำใช่ไหมเข้มแข็งค่ะเนาะพลังงานความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ Energy อีก3ใบนะที่รัก วันเสาร์ค่ะวันเสาร์3ใบค่ะ โอเคมา ไปที่4ว้าว clean ค่ะ bathroom อ่ะไปอาบน้ำไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ ไม่ใช่ค่ะนะคะเขาบอกว่านะคะถ้าเราแบบว่าอยากจะหมดความทุกข์นะความรักที่มันไม่สมหวังอ่ะไปล้างห้องน้ำวัดไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะอาบน้ำชำระล้างเยียวยาจิตใจตัวเองนะอาจจะมีการจัดห้องน้ำให้สะอาดอะไรบ้างห้องที่บ้านเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ให้พลังงานจะบอกมันไปล้างห้องน้ำที่วัดซะนะไปอ่ะ ที่วัดใกล้บ้านอ่ะไปวันหยุดก็ไปล้างห้องน้ำที่วัดสะอาดบอกว่าเนี่ยให้มันหมดทุกข์หมดโศกคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตฉันได้แล้วล้างความทุกข์ไปกับห้องน้ำอะไรเงี้ยบอกไปอย่างนี้นะไปทำบุญแบบนี้อ่ะหมอแนะนำไป โอเค you know นะตามนี้ใครทำก็คือใครได้นะตามนี้เชื่อไม่เชื่อก็เอาใช้วิจารณญาณของคุณเอาแล้วกันนะ คือไปล้างห้องน้ำวัดนี่ไม่ใช่แบบว่าไปเอาน้ำยาที่พระมาไม่ใช่นะเราซื้อไปเองนะที่รักโอ้แปรงขัดห้องน้ำในเซเว่นในโลตัสอะไรมีเราซื้อไปน้ำยาเราซื้อไปถุงมือเราก็ซื้อไปถุงมือยางที่ใส่ไม่ให้มันน้ำยามันกัดนะกัดมืออย่างนี้ แมสเราก็ซื้อไปเราก็ซื้อรองเท้าใส่ไปให้ดีๆจะไปกัดมือเราอีกพอไปล้างห้องน้ำวัดเสร็จมือพังค่ะงานนี้ไม่ใช่นะเอาแบบ ให้มันนี่นะเอาแบบให้มันแบบดีๆไม่ใช่ทำจนแบบเหมือนรักคนอื่นมากจนไม่รักตัวเองอะแบบนั้นไม่ใช่นะเอาแบบดีๆ ไม่ใช่แบบคนที่แบบไม่เคยทำงานหนักหรืออะไรแบบนี้นะแบบไปล้างห้องน้ำวัดมี10ห้องกูล้างแม่ง10ห้องเลยพอหมอแจนบอกให้ล้างกูล้างแม่งหมดเลยกูเหนื่อยตายจนเกิดจะเป็นลมตายก็ไม่เอานะลูกเอาแบบพอดีพอดีเอาแบบ <laughs> balance balance นะโอเค เอามาเพิ่มอีก2ใบนะ โอเค อ่ะ ขอพรเลยอ่ะทำบุญทำอะไรเสร็จแล้วก็ Dream Time Soul Travel อ่ะปลดปล่อยพลังงาน Energy อ่ะพลังงานที่ทุกข์เจ็บปวดออกทิ้งไปก่อนเอาพลังงาน Soul Connection ความรักความรู้สึกดีๆอ่ะเขาบอกว่า Time Soul มาเอาพลังงานที่ดีๆก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์บ้างอธิษฐานถึงสิ่งที่ดีงามนะที่เราได้ทำไปวันนี้เอาก็ละ ขอบคุณใจตัวเองขอบคุณรู้สึกความรู้สึกของตัวเองที่เราได้เข้มแข็งถึงทุกวันนี้ มานะความรักมันเหมือนแบบการจินตนาการนั่นแหละเห็นไหม แบบตอนเด็กเห็นไหมเราจินตนาการใช่ไหม imagination เนี่ย daydream มีวันหนึ่งที่เรานั่งอยู่ คนเดียวอ่ะอยู่แบบตอนนี้อาจจะเป็น คนที่รักสันโดษแล้วกลับมารักตัวเองก็ได้และเราก็นึกถึงวัยเด็กวัยที่เรามีความสุขนะไม่ต้องมานึกถึงเรื่องทุกข์นะเช้าวันเสาร์ energy แบบดีงามนะอันนี้ก็คือเหมือนว่าเราอาจจะกลับไป เยี่ยมพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดไหมอาจจะไปนั่งผ่อนคลายจุดๆที่เราเคยอยู่ตอนเด็กจุดๆที่เราเคยอาจจะแบบ มีการไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเราไหมสวนหลังบ้านเราไหมนั่งที่แบบลมเย็นๆมีคะนาเนี่ยมีแคร่อะไรแบบนี้นะเราก็แบบ พลังงานที่มันเป็นเก่าๆเดิมๆอะสมัยที่เราอยู่นะไม่ต้องความรักเก่าไม่ใช่แบบนั้นนะเอาแบบ energy วัยเด็กที่เรามีความสุขเราเคยไปเล่นตรงนี้กับเพื่อนเราก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วเรารู้สึกถึงความสุขพลังงานดีๆตรงนั้นอะ เราก็จะได้รู้สึกเหมือนว่าสดชื่นอ่ะเดี๋ยวหมอแถมให้อีกหนึ่งใบนะ Spring Awakening เนี่ยก็คือมันเหมือนแบบฤดูใบไม้ผลิ Awakening คือตื่นรู้ทางชีวิตและจิตวิญญาณนะคะความรักมันไม่ได้เป็นความทุกข์หรอกถ้าใจเราไม่คิดอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่ทุกข์นะคะความรักนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาเนาะเราจะได้ในสิ่งนั้นเนาะชาววันเสาร์ เอาละค่ะขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะชาววันเสาร์ขอให้ดูแลสุขภาพขอให้มีความสุขนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ